ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างโยอนุพงษ์โพไพรวันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับเป็นเครื่องอัดฟางคูโบต้า HB 130 Plus ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 11 สวยเดิมพร้อมใช้ครับไม่มีรอยเชื่อมครับก็สวยไม่มีรอยเชื่อมชุดมัดก็ไม่มีรอยเชื่อมครับ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีรอยเชื่อมครับ ชุดมัดสวย ครับดูปมมัดครับปมสวยยาว219,000 บาทครับ219,000 บาทท่านใดสนใจโทร 0624955957 ครับร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามรับซื้อขายแลกเปลี่ยนติดเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ท่านใดสนใจมาทดลองสินค้าได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ครับ เปิดบริการทุกวัน ตลอด 25 ชั่วโมง 219,000 บาท พร้อมใช้ครับส่งฟรี 300 กิโลเมตร ซื้อสวยเดิมๆ ตอนนี้กำลังพาชมเครื่องอัดฟางคูโบต้า HB 130 พัด ธงทองครับรุ่น 11 สวยเดิม พร้อมใช้ พร้อมส่งครับ ซื้อรถวันนี้ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวแถมฟรีชุดบล็อกประแจแหวนข้าง กระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้าน ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดำรถแมคโคร อุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวนโรตารี่ผานเรียกร่องผานขุดมันหางตัดหญ้าเครื่องอัดฟาง เทรลเลอร์ดำเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับถนนสี่เลนไปมาสะดวก 0624955957 ครับ บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ